สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้า นี่ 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 เอ๊ะ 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 เอ้ย เออ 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 อย่า อย่าเก็บกินหมากยมฮะ เออ เออ ผู้ใดขี้ดื้อ ถิ่มแพตกตารางนี่ ถิ่มแพตกตารางฮะ มื้อเว็นนี่นอนได้ดอก 15 นาทีบ่ ตื่นเสียงรถพ่อใหญ่มา รถพ่อใหญ่มาตื่น เสียงรถมอไซค์ก็เลยบ่นอนเลย เท้าเดียวนี้ มื้อแลงพุ้นแหละสินอน อยากนอนอยู่ได้ ตามืนก็บ่ขึ้น จักว่าสิอดบ่ได้ นอนหลัดแลงบ่ได้พี่น้อง ทรงคืออยู่ได้ หัวยุ่งหัวยองหมด จ้าเอ ถ้านอนมื้อแลงเด้อ ถ้าเด้อ มื้อค่ำเด้อ เด้อ ถ้านอน 6 โมงทุ่มหนึ่งเข้าบ้านพุ้นเด้อ จ้าเอ บ่ค่อยนอนดอกกลางเว็น แอว มีแต่แอวให้แม่อุ้ม จ้าเอ ล้างมือให้แล้วเนาะ ล้างมือแล้วเอามากินนม บ่อิ่มซ้ำ นมเหลือบ่ได้หลาย ได้ชงให้ใหม่ อมหยังอีกแล้วนี่ อมของดีอีหล่าเลยนี่ ของใส่เทิงหอกเทิงหัวเด็กน้อยนะพี่น้อง อี ผายบุกแคนนะฮะ ดึงแล้วก็ดึกลงตาราง มืดฝน มืดฝน อ้าว อ้าว หันฝนบ่ตก ฮะ ควันลุกๆ อยู่ปะ ไปพลอยใส่เด้อลูก พลอยใส่เด้อ จัก พลอยใส่เด้อ ตุกน้ำจักบ่จักตุก บ่อิ่มซ้ำนมหน่อยเดียว ถ้าบ่นอนก็ถ้านอนบัดเดียวยังไคได้ เนาะพลอยเนาะ หิวน้ำ แหบคอแล้ว ปะ ปะขึ้นปะลูกปะ ไปกินน้ำ เดี๋ยวลงมาเลาะใหม่ ไอ้โอเคก็แหนขวดนมเปล่า เดี๋ยวพาขึ้นไปชงใหม่ก่อน เป็นหยัง สมัครน้ำ โอ้ย จะเป็นอ้าวเถอะเด้ สิเทลงมาก็เทลงมาเถิด มื้อหน้าก็ตกเถื่อเดียวหนึ่งก็บ่ได้แฮงพี่สัง ตกรอบจับแจบคราวเดียวหนึ่ง ตกรอบจับแจบ บินฮอดบ่เปียก ใช่ไหม มันอ้าวคัก มืดกึบมืดกอง หัดบ่ทรงสิตกหรอก ลางเทื่อฝนบ่ได้ตก หัดไฟดับหั้นน่ะเนาะ มันลดฮ้อน เอ้า ปันยังติ ไฟกับลางเทื่อก็ฝนบ่ทันได้ตกสำหรับพี่น้อง มืดๆ หรือว่ามีลมนิดเดียวก็ดับ อยู่ในเฮือนเราอยู่ก็บ่ได้กลางคืน เอ้ย อีนางน้อย ป้า ป้าขึ้นไปกินน้ำ ป้าขึ้นไปกินน้ำแล้วชงนมใหม่ป่ะ พบพ้อกับมิวกี้คู่มื้อจ้าป้าลุง มา ป้าลุง คุณตาคุณยายอย่าพาเบื่อมิวกี้เด้อจ้า เดี๋ยวถ่ายฝนมันตกหลายเถื่อก่อน มิวกี้สิพาไปนาเนาะมิวกี้เนาะ ช่วงนี้ก็อดทนเบิ่งมิวกี้อยู่เฮือนก่อนเด้อจ้าป้าลุง ฝนตกหลายลบก่อน ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้ หาเห็ดหาฮอนก็ได้ ยันเหิงพู้นแหละ บ่ง่ายดอก ถ้าฝนตกหลายลบก็เผื่อมันสิออกก็ใช้เวลาอยู่ เอานาง มักถิ่มลงตารางเลยเดี๋ยวนี้ จับหยังก็จะดึกถิ่ม เพิ่นอยากนอน อยากนอนแล้วมีแต่แนวนี้แหละ หัดนอนยาก โอ้ ไปใส่กับแม่นอนอยู่เตียงพู้น จักยังไปนอนเอา
ฮ้อน ฮ้อน จะเป็นลมอยู่เฮือน
เออ โพดอีหลี ฮ้อน ฮ้อน ว่าดูลูก <laughs> นางน้อยฮ้อนบ่ เออ ฮ้อน ฮ้อนสิ ว่าดูฮ้อน ค่อยฮ้อน โอ้ เออ ได้คือนี่ ผู้ ปอเพิ่นตั้งไว้แล้ว ชะงกชะงกไปแล้วผู้ เนาะ เออ ก็ถือว่าไหวอยู่ได้ เอา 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 ปอ เก่งแล้ว เออ เอา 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 เพิ่นฮักกะสิคานตั้งครั้งแรกแล้วนี่ ก็เก่งอยู่เด้ กำลังลอยไปได้บ่กี่มื้อก็คานตั้งไปได้เลย
ถือว่าเพิ่นไวอยู่ได้
เออ เออ สาวพลอย เอ้ยแพ้วมาแล้ว เอ้ยแพ้วมาแล้ว มากวนมิวกี้แล้ว ขนของมื้อแลงก็ได้อยู่นำเอ้ยแพ้วแล้ว พ่อไปเยื่องแมงขนูนแล้วแพ้วเอ้ย เวลาข่อยขนของเนาะ ก็ให้เอ้ยแพ้วยั่วเพิ่นท่า ขนกระติกน้ำฮ้อน น้ำฮ้อน เครื่องของชงนมกับตะกร้าเสื้อผ้าเพิ่นเข้าบ้านนะพี่น้อง ขนเข้าบ้านแล้ว แล้วก็อาบน้ำมิวกี้ แล้วก็พามาเอามิวกี้เข้าไปบัดนี้เนาะ ค่ำๆ อย่าปล่อยนะ มันตำหน้าผากฉันนะ <laughs> อ่านเอ้ยแพ้วไปปะเลย ใช้เอ้ยแพ้วลูก เอ้ยแพ้วเด้ จะสระหัวเลย ค่ำๆ สิเข้าบ้านสิอาบให้เพิ่น อาบตอนนี้ก็ยังฮ้อนคือเก่าพี่น้อง อาบน้ำช่องลบแล้วมัน ว้า สิโดดเลยดิ สิโดดอู่แล้ว อย่า อย่า มาแม่ อุ้ม อุ้ม อุ้มมา แอ อันแน่ มุงดีๆ มุงดีๆ มุงธรรมดา เฮ็ดแล้วนั่นไปที่ห่างออก มุงธรรมดา มุงงุ้ย มุงงุ้ยธรรมดา
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่
ตัวมันเปรี้ยวเกินเบอร์
ขึ้นมากวนเอ้ยแพรว สิชงนมแล้วก็สิต้มน้ำฮ้อนไว้ใหม่ หัวหยุ่งหัวฟูอยู่แต่อีต้นมันฮ้อน เอ้ยแพรวเลิกโรงเรียนมาก็กวนเอ้ยแพรว มันยังขาวๆนะ พอดีมิวกี้เก็บอยู่นะ กลางเฮือนมัน ฮะ เออ มึงเนี่ยเหรอ จักเพิ่นอยากเฮ็ดหยังนะบ่แพรว อยากขึ้นไปนั่งเอ้ยแพรวบ่ อยากขึ้นนั่งเสนอน เออ อยากให้เอ้ยแพรวแก่บ่ เพิ่นจะกุมนั่งผู้เดียวเพิ่นหั้นเด้ เดี๋ยวเพิ่นปีนขึ้น กุมนั่งผู้เดียวเพิ่นแหละเพิ่นแก่
ไผสิไปแกะมันโต
เด้ เพิ่นอยากนั่งผู้เดียวเพิ่นน่ะเด้ เพิ่นอยากนั่งผู้เดียวเพิ่นเลยให้เอ้ยแพรวแก่ เพิ่นม่วนได้เวลาเพิ่นนั่งแล้วก็มีคนลากไป ขึ้นไปเด้งๆ เด้อ ขึ้นไปเด้งๆ เอ้ยแพรว ส่องเบิ่งนำ อยู่นำได้อยู่ชั่วคราวพี่น้องเอ้ย เวลาพ่อมิวกี้บ่อยู่กะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่กะให้เอ้ยแพรวเบิ่ง ให้เอ้ยแพรวอยู่ เอ้ยแพรวบ่อยู่แล้วก็แล้ว หัดคำอยู่เฮอะนำเฮิงก็บ่ได้อีกแล้ว เอกเอก
เป็นปาดปากเฮา
เออ ลองให้เพิ่นขึ้นเด้อ เพิ่นสิขึ้นมา เอา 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 มืดๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันครึ้ม ครึ้มหันเอ้าได้ บ่ได้มีลมจักเด้ หันบ่ทรงสิตกดอกฝนมื้อนี้ ว่าครึ้มอยู่แต่ดนก็บ่เห็นตกจักเทื่อ ธรรมดาบ่ได้มีลมมีหยังดอก มันเอ้า แต่จักมื้อใดแล้วมันสิตก มิวกี้ ทูจ้าป้าลุง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูก ทูจ้า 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 ใส่เอ้ยแพรวเด้อ เอิ้นเอ้ยแพรว เอ้ยแพรว กำลังเฮียนเว้า สอนให้ฮ้อง ผู้ใดก็อยากฮ้องเดี๋ยวนี้ แต่ว่าฮ้องยังบ่เป็นคำ ฮ้องอยู่แต่ว่าฮ้องบ่เป็นคำ ฮ้องผู้นั้นผู้นี้นะ อ่านหนังสือแล้วนะ ลิ้นโลด ให้ลิ้นนะ แน่ ได้ยินเสียงกรอบแน่ เจ้ากินยังเอ้ยแพรว หัดให้กินบ่กินนะพี่น้อง กัดแล้วก็คายถิ่มแล้วก็ดึกลงตาราง บ่กินมิวกี้ เป็นคนบ่มักกินบ่มิวกี้ เฮือนจนสะเทือนเบิดเวลาเพิ่นทั่งดากลง
โอ้ แค่สองมันถืกด่าเฮา
เอ้า ตะติงน้อย ตะติงน้อย เอ้า ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ลูก ตะติงน้อย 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 ติงน้อย ติงน้อย จ๊ะเอ๋ ว่าดู จ๊ะเอ๋ จะเป็นห้อยมันเอามันดิหั่นไปเลยเด้อแพ้ว คองก็สะใจเนาะพี่น้อง ไอ้กี้ก็มากลิ่นนะแนวบ่ให้ลิ่นเป็นน้องลิ่นนะ กระจอกกระแจกระปอกกระเป๋าระวังน้องยกปลั๊กไฟเด้อ โอ้คนขี้ดื้อง่ายดังเกือบพัวพาดเฉลี่ยมนะคะ โอเคแล้วพี่น้องไปหาอันต้มน้ำต้มในกันเนาะกระเป๋าเครื่องเฮียนเอ้ยแพรว ยังจักยาสะทรายอยู่พี่น้องเอ้ย พรคลิปหน้าเด้อพี่น้องก็จะพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สกูสุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า มิวกี้บ่สนใจแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว